สวัสดีค่ะ มินอัธวดีจิรามณีกุลนะคะ ตอนนี้มินก็ได้ร่วมทำธุรกิจของครอบครัวค่ะ ซึ่งในส่วนหนึ่งก็จะเป็น Authorized Dealer ของแบรนด์โชพานะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะทำเป็นร้านจิวเวลรี่ค่ะ ชื่อ ST Diamond ที่อยู่ที่เกสรค่ะ วันนี้นะคะมินก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากเลยที่ทางฮ่องกงแลนด์แล้วก็ Noble เนี่ยได้ชวนมาชมโครงการใหม่ที่ถนนวิทยุนะคะ ซึ่งก็เป็นย่านที่มินคุ้นเคยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่ามินจะมาทำงานนะคะทำธุรกิจหรือว่ามาช้อปปิ้งนะคะ มินก็จะมาย่านแถว Central Embassy ชิดลมแล้วก็เพลินจิตนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นย่านที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมินก็อยู่ที่ sales gallery ของโครงการค่ะ เชื่อไหมคะว่าตอนที่มินได้ยินว่าจะมีโครงการใหม่อย่าง The Embassy Wireless เนี่ยมินก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เราก็รู้กันดีค่ะว่าที่ดินนะคะในถนนวิทยุเนี่ยเป็นอะไรที่หายากมากๆนะคะ ราคาก็สูงสุดๆเลย ที่ดินตรงนี้นะคะอยู่ใกล้ๆ BTS เพลินจิตค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราอยู่ตรงข้าม Central Embassy ด้วย ซึ่งก็กำลังจะมี Central Embassy Extension ฉะนั้นนะคะที่นี่นะคะเลยเป็นที่ที่ rare มากๆเลยนะคะ มินก็เลยอยากจะชวนทุกๆคนนะคะมาชมโครงการด้วยกันเลยค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปดูห้องตัวอย่างนะคะ มีสิ่งหนึ่งค่ะที่มินสะดุดตามากๆเลยค่ะ ก็คือเรื่องดีไซน์ค่ะ เพราะทางโครงการค่ะมีการผสมผสานของ Mixed Culture นะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยกงสุลสถานทูตนะคะ แล้วก็บริษัทนานาชาติค่ะ คอนเซปต์การดีไซน์ของที่นี่ก็คือ East meets West ค่ะ ซึ่งได้ผสมผสานเข้าไปใน detail ของการดีไซน์ค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ ประตูต้อนรับที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นี้ก็จะมีความโค้งนะคะ ซึ่งเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวนะคะ ระหว่างดีไซน์ตะวันออกแล้วก็ตะวันตกค่ะ สำหรับห้องที่มิ้นพามาดูในวันนี้นะคะ ก็เป็นห้อง Family Suite แบบ 70 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องที่ขนาดกำลังพอดีนะคะ แล้วก็มี layout ที่ functional สุดๆ เลยสามารถใช้งานได้จริงด้วยค่ะ ก็ตรงนี้นะคะเป็นครัวที่เราสามารถทำอาหารนะคะ เตรียมอาหารให้กับลูกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยมินก็เป็นคนที่ชอบใช้เวลาอยู่กับลูกด้วย ซึ่ง living room ตรงนี้มันตอบโจทย์มากๆเลย เหมือนกับว่าเป็น common area ที่เราได้สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้นะคะ ของในครอบครัวค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ cozy นะคะ แล้วก็ functional มากๆเลยค่ะ ค่ะ อีกมุมหนึ่งที่มินชอบในห้องนี้นะคะ ก็คือห้องนอนค่ะ พอเดินเข้ามาแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายมากเลย ได้รับแสงธรรมชาติจากข้างนอกนะคะ วิวสวย แล้วก็ห้องนอนนี้มีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็มี high ceiling ถ้ามินกลับมานะคะ แล้วก็เจอวิวสวยๆแบบนี้มินก็คงจะ happy หายเหนื่อยไปเลยค่ะ ส่วนอีกห้องนึงนะคะมินก็คิดว่าจะเอาไว้ให้กับลูกชายค่ะ เพราะว่าการที่เป็น freehold แล้วเนี่ยมันก็เป็น option ที่ดีมากๆเลยค่ะ นอกจากราคาที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ก็ถือว่าเราได้มอบต่อสิ่งที่ดีๆให้กับเขาด้วยค่ะ แน่นอนค่ะ นอกจากห้องพักแล้วนะคะ Facility ส่วนกลางของทางโครงการเนี่ยก็ได้ใส่ใจในเรื่องของ wellness แล้วก็สุขภาพค่ะ โดยมีพื้นที่สีเขียวนะคะ หรือว่า Oasis Zone นะคะ ของทางโครงการเนี่ยใหญ่ถึง 2,900 ตารางเมตรเลยค่ะ แล้วก็มี The Energy Club ซึ่งเป็นโซนออกกำลังกาย รวมถึงห้อง Hydrotherapy Room Treatment Room แล้วก็ซาลอนด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ถูกใจคนรักสุขภาพอย่างมินมากเลยค่ะ นอกจากโซนสุขภาพแล้วนะคะ ทางโครงการก็ได้มี The Embassy Club ค่ะ เป็นพื้นที่สังสรรค์ชั้นข้างบนสุดของทางโครงการเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถมา hang out นะคะ แล้วก็ผ่อนคลายได้หลังจากทำงานเหนื่อยๆนะคะ บนคอนโดของเราเองได้เลยค่ะ The Embassy Wireless นะคะ เป็น joint venture ระหว่างบริษัทพัฒนาอสังหาชั้นนำในเอเชียนะคะ อย่างฮ่องกงแลนด์แล้วก็ Noble ค่ะ ซึ่งทุกๆท่านนะคะก็สามารถมั่นใจนะคะในคุณภาพมาตรฐานนะคะ ทั้งในด้านดีไซน์แล้วก็คุณภาพของโครงการนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะที่นี่เป็น Freehold Residence ค่ะ ซึ่งหายากมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เป็นแปลงท้าย ๆ เลยในย่านแถววิทยุนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น leasehold กันค่ะ การที่เราได้ freehold นะคะ แล้วก็อยู่ในใจกลางถนนวิทยุแบบนี้ อยู่ตรงข้าม Central Embassy กับมาตรฐานดีๆ แบบนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ เลยค่ะ ในส่วนของราคาของทางโครงการนี้นะคะมินว่าเป็นอะไรที่ make sense มาก ๆ เลยค่ะ เริ่มต้นเพียง 18 ล้านบาทเองค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็แวะเข้ามาดูกันได้เลยค่ะ เพราะมินเชื่อว่าจะต้องชอบแน่นอนค่ะ ทั้งดีไซน์และทำเลถือว่าเป็น the perfect place to have a home จริง ๆ เลยค่ะ